ให้ไม่เป็น อย่างที่ห้าอย่างสุดท้ายอาการป่วยทางจิตสำนึกคือไม่เห็นธรรม ไม่เห็นธรรม เดินชนธรรมะและก็ไม่เห็นธรรมะ เนี่ยอย่างภัยพิบัติยี่สิบวิกฤตยี่สิบเก้าจังหวัดเนี่ย ถ้าคุณเห็นธรรมะเนี่ย คุณจะได้ประโยชน์ไหม สถานการณ์น้ำท่วมยี่สิบเก้าจังหวัดอ่วมอรไทย ถ้าเรามองเป็นเราก็จะเห็นธรรม ถ้าเราคิดเป็นเราก็เห็นธรรม ถ้าเราฟังเป็นเราก็เห็นธรรม ทุกอย่างเราต้องเห็นด้วย ด้วยปัญญาด้วยสมองของเรา ท่านที่รัก ด้วยเหตุนี้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระศาสดาพระองค์หนึ่ง ที่ทรง เลือกใช้วิธี ในการขัดเกลา จิตสำนึกของพระองค์เอง จนเป็นผลสำเร็จ แล้วก็นำเอาศาสตร์และศิลป์ของการขัดเกลาจิตสำนึกของตนนั้น มาถ่ายทอดสู่ อัครสาวกคือปัญจวัคคีย์ แล้วก็บรรดาผู้เป็นอรหันต์ทั้งหลายที่ผ่านมา จนกระทั่งสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้คือพระภิกษุสงฆ์หรือนักบวชก็เอามาปฏิบัติตามกันหรือผู้ที่มีศาสนาพุทธเป็นหลักได้ใช้ปฏิบัติ แต่ท่านทั้งหลายต้องทราบไว้ก่อน วิถีทางที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบและเลือกใช้ พระองค์ต้องสละซึ่งอาสวะกิเลสออกจากรั้ววัง เพื่อ บวชหรือถือบวชครองเพศบรรพชิตใช่หรือไม่ มันวิธีการที่พระองค์ทรงค้นพบและปฏิบัติ เป็นวิธีที่พระองค์ใช้ปฏิบัติแต่เพียงลำลำพังผู้เดียว ไม่มีเพื่อนไม่มีผู้ใดเพราะพระองค์ทรงเห็นว่า ในการอยู่ในรั้วในวังมีผู้คนเยอะแยะมากมายนั่นคือเหตุหนึ่งแห่งความทุกข์ พระองค์จึงทรงปลีกวิเวกเพื่อแสวงหาความสงัดและความสงบที่เป็นความปิติสุขในสภาวะจิตที่พระองค์ทรงเชื่อมั่นว่ามันน่าจะห่างทุกข์และว่างไปจากทุกข์ ไกลไปจากสิ่งที่เป็นทุกข์ พระบิดาตรัสว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่จะบรรลุเป็นอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์ทรงเข้าพระทัยว่า ที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ นั่นคือการที่ทรงมองเห็นสิ่งแวดล้อมเป็นเหตุแห่งทุกข์ของตนเอง แต่พอพระองค์ได้เสด็จออกค้นหาสัจธรรม ในป่าในในสำนักโน้นลัทธินี้ก็ตาม พระองค์เรียนรู้ในท้ายที่สุดว่าแท้จริงแล้ว ทุกสุขอยู่ที่นี่ ทุกข์หรือสุขมันอยู่ที่นี่มันอยู่ในนี้ มันไม่ได้อยู่ที่สิ่งแวดล้อมเลย มันต้องเป็นของมันอย่างนั้นอยู่แล้ว มนุษย์ต้องเกิดแก่เจ็บตายมันก็เป็นของมันอย่างนั้นไอ้คนนี้สันดานมันเป็นอย่างนี้เพราะกรรมชาติที่แล้วมันทำมาอย่างนี้มันก็ต้องเป็นของมันอย่างนี้เราเคยไปเกี่ยวกรรมกับมาอย่างไรพามาพบชาตินี้เราก็จะต้องเกี่ยวกรรมกันกับมันอย่างนี้อย่างนี้ อะไรคล้ายๆอย่างนี้ ถ้าเราเจอสิ่งที่เราเป็นทุกข์ แล้วเราเข้าใจหรือเข้าถึงซึ่งความทุกข์นั้น เราก็จะสามารถยอมรับในสิ่งที่คนทั่วไปเรียกว่าทุกข์นั้นได้ ใช่หรือไม่ เช่นถ้าท่านเจ็บปวดทางกาย ท่านสามารถที่จะยอมรับความเจ็บปวดนั้นโดยดุษณียภาพไม่ต่อสู้ต่อต้านหรือไม่ปฏิเสธความเจ็บปวดนั้น อันความเจ็บปวดของท่านนั้นก็จะลดน้อยลงไปทันที ความทุรนทุรายกับความเจ็บปวดนั้นของท่านมันก็จะไม่บังเกิด แต่เพียงแค่เจ็บเล็กเจ็บน้อย แล้วท่านเป็นหนึ่งเดียวกับมันไม่ได้คือยอมรับมันไม่ได้ ท่านว่า อาการทุรนทุรายของท่านมันก็จะเกิดขึ้นเหมือนหนึ่งท่านเจ็บปวดอย่างร้ายแรงหรือเจ็บปวดที่รุนแรงก็มิปาน นี่คือสิ่งที่พระบิดาทรงเมตตา ให้กล่าวกับท่านทั้งหลายว่ามันเป็นเช่นนั้นใช่หรือไม่ วิถีทางที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเลือกปฏิบัติและนำมาถ่ายทอดสู่สาวกของพระองค์ ตั้งแต่ปัดปัญจวัคคีย์ยันคนรุ่นหลังๆมาตลอด คือ การเลือกเส้นทางของการปฏิบัติการทางเทคนิคที่เรียกวิธีการนี้ว่า จิต การทำจิตวิมุตติการทำจิตให้วิมุตติคำว่าวิมุตติแปลว่าหลุดพ้น เน้นการปฏิบัติที่ จิต โดยที่เราสามารถจับประเด็นที่พระพุทธองค์หรือพระพุทธเจ้าทรง มองเห็นได้คือพระองค์ทรงตรัสว่าจิตเป็นนาย กายเป็นบ่าว พระองค์จึงเลือกเอาอย่างหนึ่ง คือเอาที่นายคือเล่นกับจิต ถ้าจิตไม่สั่งกายกายมันก็จะไม่ทำตาม จิตนิ่งกายก็จะนิ่งจิตสงบกายก็สงบถ้าจิตไม่สงบกายไม่สงบ พระองค์จึงเน้นที่จิตมันถ้าท่านสังเกตให้ดี พระภิกษุสงฆ์หรือนักบวชที่เป็นพระนักปฏิบัติ ท่านเห็นว่าเขาปฏิบัติกายหรือปฏิบัติจิต เขาปฏิบัติจิตเน้นที่ข้างใน แล้วค่อยเอามันออกมาแสดงที่ข้างนอก ถามว่า ถ้าท่านเป็นคฤหัสถ์ฆราวาส ไม่ใช่นักบวชที่เข้าสู่อาราม อยู่ในความวิเวก ท่านลำบากไหม ที่จะเลือกใช้วิธีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นหนทางเดียวที่จะกลับคืนสู่ประตูนิพพาน ท่านลำบากไหม เรามิได้กล่าวว่าวิธีของพระพุทธเจ้าไม่ถูกต้องเรามิได้กล่าวเช่นนั้น เราบอกว่าเป็นวิถีทางหนึ่งที่ถูกต้อง เปรียบเสมือน จากกรุงเทพ จะไปเชียงใหม่ เราสามารถไปได้ทั้งรถยนต์เรือบิน รถไฟ ใช่หรือไม่ ไปทางไหนแล้วแต่จะไป ไปถึงเหมือนกัน แต่เส้นทางไหนล่ะที่จะเหมาะสมกับเรานั่นเท่านั้นนะ ใช่ไหม นั่นคือสิ่งที่เราต้องใช้ ใช้ปัญญา เราจะเห็นช้างขี้แล้วขี้ตามช้างนั่นคงไม่ได้ เราจึงตอบให้ท่านฟังว่า สังเกตไหมเวลาไปนิพพานที่ผ่านมาเขาผูกขาดแต่ผู้เป็นนักบวชทั้งนั้น แต่ชาวบ้านไปได้ไหม ไม่ได้ ต้องไปบวชถึงจะไปกับเขาได้ซึ่งไปได้จริงไม่จริงนั่นอีกเรื่องนึง ไปได้มากได้น้อยนั่นอีกเรื่องนึง มันหนทางของผู้ที่ป่วยทางจิตสำนึกนี้ มันเป็นหนทางที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทอดพระเนตรเห็นทรงอย่างเห็น คือเห็นแจ้ง มาตั้งแต่สมัยพระพุทธองค์ยังไม่ได้ทรงตรัสรู้ซะด้วยซ้ำพระองค์ทรงเห็นเลยว่า มนุษย์นี่ป่วยทางจิตอย่างหนักป่วยทางสมองอย่างหนัก มันจะทำให้เกิดทุกข์ และถ้าจะต้องการทำให้พ้นทุกข์ก็ต้องยกระดับจิต และปัญญาซึ่งสมัยนี้อาจารย์เรียกมันว่าจิตตปัญญาก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อสถาบันว่าสถาบันสร้างเสริมจิตตปัญญาเพื่อพัฒนาพฤติกรรมศาสตร์ ซึ่งเป็นเรื่องทางโลกที่ทำอยู่ในขณะนี้ ท่านนึกภาพออกท่านต้องคิดตาม ถ้าท่านเลือกใช้วิธีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่าน คงต้องออกบวช แล้วเหมาะสมแน่นอนดีแน่ๆ แต่ถ้าท่าน ยังเป็นคฤหัสถ์ฆราวาสยังมีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจ ท่านจะมีสติเหลือพอที่จะให้นั่งกรรมฐานทั้งวัน เดินกรรมฐานนั้นไม่มีมีแต่เดินจงกรม แล้วเดินจงกรมไปบนถนนข้ามถนนรถชนนะ ใช่ไหมเพราะท่านไม่ได้อยู่คนเดียวมันทำยำลำบาก ขนาดบ้านเวลานั่งกรรมฐานนั่งสมาธิท่านต้องปลีกวิเวกบอกผัวอย่ามากวนลูกจะมากวนนะกูจะเข้าถ้ำนั่งอยู่ในห้องเป็นชั่วโมงก็มีความสุขอิ่มเอิบเบิกบานแต่ถามตัวเองว่าเกิดปัญญาอะไรเพิ่มขึ้นบ้างไหม มีแต่ความสงบและความสุขเท่านั้น บางคนเลยคิดว่านั่งแล้วมีความสงบมีความสุขไอ้ทางสงบและสุขไอ้ตอนนั่งกรรมฐานนี่แหละมันทำให้กูนิพพานได้ว่าไปโน่น พระพุทธเจ้ายังไม่เคยตรัสอย่างนั้น ยังไม่เคยตรัสอย่างนั้น การคำว่านิพพานเนี่ยแปลว่าดับการเกิดดับทั้งสิ้นทั้งปวง ไม่ใช่นิพพานแล้ว ทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งผัวเอาไว้นอกห้องพระและกูก็นั่งหลับตาอยู่ตรงนั้นชั่วคราวแล้วบอกกูนิพพานได้แล้ว มันไม่ใช่ ถ้ามันง่ายอย่างนั้นป่านนี้นิพพานกันหมดแล้ว ถูกเปล่า มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เอาละคำว่าจิตวิมุตติก็คือหนทางของมนุษย์ที่จะเลือกเดินได้ถ้ามาเกิดบนโลกเสรีดวงเนี้ย มันจะมีสองทางให้เลือกเดิน ทางแรกคือทางที่มนุษย์เราพยายามปฏิบัติตามและเชื่อตามพระภิกษุสงฆ์ซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธองค์ พระภิกษุสงฆ์เขารู้วิธีของเขาว่าเขาต้องทำอย่างเงี้ย แล้วคิดว่าน่าจะดีกับแบบคฤหัสถ์ด้วยก็เลยเอามาสอนคฤหัสถ์ต่อ คฤหัสถ์ก็เชื่อพระอย่างว่าง่ายก็ทำตาม เรื่องของเรื่องก็มีเท่านั้นนะแต่ถามว่า หกหมื่นแปดร้อย ปีผ่านมาแล้วพวกเราก็มาเกิดกันเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นภพชาตินับไม่ถ้วนนะเรานิพพานได้หรือยัง เราเป็นคนมีธรรมะทุกคนเลย มีศาสนาเปลี่ยนมาแล้วไม่รู้กี่ศาสนานะก็ยังไปสวรรค์กราบพระบาทพระบิดาไม่ได้ไปนิพพานอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนก็ยังไปไม่ได้ หลายคนก็เลยเลิก ไม่ไปไม่เปยแม่งเนาะ ตายก็จบช่างแม่งยังเป็นไงเป็นกันคนอื่นไปไม่ได้กูไปไม่ได้เหมือนกัน บางคนก็คิดใหม่ไกลกว่านั้นทำบุญเบื้องล่างเอาไปสร้างเบื้องบนทำบุญหลายหนได้กุศลหลายครั้งกูทำบุญเยอะๆสั่งสมบุญมากๆเดี๋ยวจะได้ไปเกิดเป็นเทพเป็นพรหมบนนั้นนิพพานไม่ได้แต่อยู่หลุดพ้นไปอยู่ตรงนั้นกูว่ายังไงก็ดีกว่ามนุษย์ว่ะ แล้วคิดผิดอีกอะ ขนาดเทพพรหมพยายามหาทางแบ่งภาคลงมาจุติมาเกิดเป็นมนุษย์อยู่เลยแต่ไอ้นี่เป็นมนุษย์เสือกบอกจะขึ้นไปอยู่บนนั้น นั่นเป็นเพราะความไม่รู้ เป็นเพราะความไม่เข้าใจ การที่เราจะดับทั้งห้าอย่าง ดับทั้งสี่อย่างนะคือกิเลสดับกิเลสดับตัณหาแล้วดับการรักไม่ได้ให้มารักเป็นรักได้ให้เป็นให้ได้แล้วก็มีในตาที่เห็นธรรมคือใช้ปัญญาได้ถ้าจิตหยาบเนี่ยมันบางลงมันละเอียดขึ้น จิตหยาบมันบางลงมันละเอียดขึ้นจากไอ้ข้อหนึ่งข้อสามข้อสี่เนี่ยข้อห้ามันเป็นผลพลอยได้ มันจะมีปัญญาที่เห็นธรรมได้เองโดยอัตโนมัติ เพราะพระบิดากำหนดให้จิตกับสมองเนี่ยมันทำอะไรร่วมกันอยู่แล้ว มันทำงานร่วมกันอยู่แล้ว เพียงแต่ทุกวันนี้อาจารย์มาใช้วิธีทางลัด มึงยังใช้ไม่ได้เพราะกิเลสหนาตัณหาเยอะก็จะมาแนะนำว่ากระบวนการในการใช้ปัญญาของสมองโดยให้จิตเป็นผู้ดำเนินการจิตเป็นผู้เริ่มต้นนั้นคือทำอย่างไรนี่คือการสอนปฏิบัติการทางเทคนิคในยุคพลังงานใหม่ให้ถึงแม้กิเลสยังหนาตัณหายังเยอะแต่ถ้าใช้กระบวนการในการคิดเป็นคิดก่อนพูดคิดก่อนคิดคิดก่อนทำได้ก็เลี่ยงพ้นกรรมได้อีกเยอะแยะตั้งมากมายใช่เปล่า นี่คือการสอนให้เรียนรู้ทางลัด เพราะในสมัยพระพุทธเจ้าจนถึงปัจจุบันพระเขาใช้หลักการของการปฏิบัติจิตทำจิตให้วิมุตติถ้าจิตวิมุตติคือจิตหลุดพ้นไปจากกองกิเลสตัณหาอะไรต่างๆได้ที่พระพุทธเจ้าสอนภวะตัณหาวิภวะตัณหาสาโอ้เยอะแยะไปหมดเลย นั่นคือสิ่งที่ละเอียดที่สุดในจิตต้องดีลีทมันออกให้หมดนะเขาเรียกใช้ปฏิบัติการทางเทค เทคนิคครับนะมันเหมือนอะมีบาที่แบ่งภาคตัวเองอ่ะคล้ายๆอย่างนั้นน่ะทำข้างในตัวเอง เพื่อทำจิตให้วิมุตติถ้าจิตหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ได้การรัดรึงกับสิ่งต่างๆที่เป็นมายาที่อยู่ภายนอกมันก็ไม่มีพอมันไม่มีจิตก็บริสุทธิ์จิตก็ว่างพอทิ้งกายสังขารไปก็ไปไงฮะก็นิพพานได้เหมือนกันแต่คุณต้องปฏิบัติการทางเทคนิคค่อนข้างสูงมาก คุณมีเวลาว่างทั้งวันที่จะไปนั่งทำไหมนะ พระเขาลาออกจากการเป็นคฤหัสถ์แล้วเขาว่างไหมว่างเขาก็ทำได้สิแต่คุณยังต้องเป็นลูกจ้างเขาเป็นเจ้าหนี้บ้างเป็นลูกหนี้บ้าง ต้องทำมาหากินน่ะ มีลูกมีเมียมีครอบครัวต้องรับผิดชอบคุณจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ วันวิธีจิตวิมุตติจึงเป็นทางเลือกหนึ่งของมนุษย์ที่สามารถเข้าถึงนิพพานได้เหมือนกันแต่มันเหมาะกับฆราวาสอย่างเราไหมไม่เหมาะถ้าจะใช้วิธีจิตวิมุตติเอาบางส่วนมาปฏิบัติเช่นนั่งกรรมฐานแบบพระพุทธเจ้าคุณทำได้เพื่อให้จิตของคุณได้พักผ่อน จิตคุณพักผ่อนเพราะมันว่างไปจากกิเลสตัณหาชั่วคราวระหว่างนั่งกรรมฐานถูกต้องไหมเกิดปิติยินดีแล้วก็แผ่เมตตาไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลายไอ้นั้นคุณทำได้เลย เป็นสิ่งที่ดี ที่ได้จากการปฏิบัติกรรมฐานสมาธิ หรือวันนี้มีทุกข์อะไรบ้าง นั่งกรรมฐานเสร็จแล้วจิตอิ่มเอิบเบิกบานแล้วก็ค่อยนึกทีละคำถามนึกทีละเรื่องวันนี้กูเจอปัญหาอะไรและกูจะแก้ไขยังไงรายละเอียดมันเป็นยังไงนั่งคิดอย่างนี้เขาเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน คุณได้ประโยชน์แน่ แต่ระหว่างที่คุณทำงานตอนกลางวันคุณจะมีวิปัสสนากรรมฐานไหมผมถามจริงๆมันไม่มี มันต้องใช้จิตวิมุตติของคุณ กับปัญญาวิมุตติตรงนี้ต่างหาก คุณต้องทำทั้งสองอย่าง ในชีวิตประจำวัน ปัญญาวิมุตติคือแนวทางของจิตจักรวาลที่ส่งสื่อสอนคุณมาครั้งนี้เป็นร้อยสิบหกห้าร้อยหกสิบห้าครั้งแล้ว สอนให้คุณมีปัญญาวิมุตติ หลุดพ้นด้วย ปัญญา ไม่ใช่หลุดพ้นด้วยการทำที่จิตของกูเอง ไม่ต้องขนาดนั้น อย่างนั้นมันเครียด อันนี้หนุกหนานกับชีวิต ถูกไหม เผลอปากไปด่ามันเข้า มันต่อยปากปากแตกยกมือไหว้ขอโทษขอบใจที่ช่วยเตือนสติกูว่าปากเสีย เดี๋ยวกูจะรีบไปซ่อมปากกูและกูก็จะไม่ปากเสียล่วงเกินมึงอีกพระบิดาอนุญาตอยู่แล้ว แล้ววันหน้าพอเราเจ็บแล้วเราจะทำไง จำนี่คือวิธีที่จะใช้ปัญญาวิมุตติเจ็บแล้วจำจำแล้วคิดว่าตะกี้กูพูดอะไรไปทำไมกูถึงพูดแบบนั้นถ้าจะไม่พูดจะให้พูดอีกแบบพูดยังไงมันนำไปสู่การใช้ปัญญาพูดให้คนอื่นเขารักพูดให้คนอื่นเขาชอบพูดให้คนอื่นเขาชังพูดให้คนอื่นเขาเชื่อต้องใช้ปัญญาทั้งนั้น ถูกไหมแต่ถ้านั่งอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องฝึกพูดถูกป่ะ ฝึกแต่จิตอย่างเดียวไม่ต้องพูดกับใครเงียบ แต่พวกเราต้องพูดไหม คุณเป็นหัวหน้าคุณต้องพูดลูกน้องกับลูกน้องไหม คุณมีเพื่อนร่วมงานห้าคนสิบคนคุณต้องพูดกับเขาไหม เห็นไหมถ้าไม่มีปัญญาวิมุตติเนี่ย ไม่หลุดพ้นทางปัญญาคือใช้ปัญญาได้ใช่ไหมใช้ปัญญาข้ามพ้นทุกสิ่งที่มันเป็นทุกข์ข้ามพ้นทุกสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคคุณจะมีปัญหาทันที และปัญหาเป็นบ่อเกิดแห่งปัญ นี่ไงล่ะ แล้วพระบิดาไม่เคยสอนให้คุณหนีความทุกข์ เขียนตำราออกมาอยู่กับทุกข์ก็สุขได้ วิธีชนะทุกข์เพื่อสร้างสุขให้ตนเอ เอาชนะทุกข์ที่อยู่ในใจ ไม่ใช่เอาชนะอีเวนนั่น ไม่ใช่ เห็นไหมน้อง วิธีของพระบิดาคือวิธีที่เน้นเรื่องปัญญาวิมุตติ ถ้าเราเป็นคนฉลาดเราจะสามารถหยิบปัญญามานิพ มานิพพานได้ เรานิพพานได้ด้วยปัญญาเท่านั้น นิพพานเช่นตะกี้สอนแล้ววิธี วิธีทำให้ทำให้เกิดการหลุดพ้นด้วยปัญญาผัวเราสร้างปัญหาของเราอยู่ให้กับเราอยู่ตรงหน้าเรากำลังโกรธผัวเรามาก เราจะรักผัวเราให้ได้เพราะเราต้องรักใช่ไหมหน้าที่เรามันเป็นผัวเราไม่ใช่ไม่ใช่ผัวคนข้างบ้าน รักผัวเราเราต้องรัก ชังไม่ได้ถ้าเขาชังถ้าเราไปชังเขาเข้า เราต้องนึกทันทีว่าเขาไม่ใช่สามีเรานะถ้าเราชังเขาแสดงเขาไม่ใช่สามีเราถูกไหมนี่เป็นสามีเราแท้ๆเราจะไปชังได้ยังไงแต่ตอนนี้กูกำลังโกรธมันว่ะมันกำลังยั่วโมโหกูกูกำลังโกรธคุณก็ต้องรีบหาความดีงามเขาให้พบ เพื่อทำให้เรามองเห็นคุณค่าของเขา มองเห็นความดีของเขาทำให้เรามองเห็นคุณค่าใช่ไหมเมื่อเรามองเห็นคุณค่าของสิ่งใดเราจะรักสิ่งนั้น ไม่ต้องวิธีดับโกรธวิธีไหนหรอกไม่ต้องนั่งพุทโธธโมสังโฆพุทโธธโมสังโฆไม่ต้องเลยไม่ต้องไปนั่งกรรมฐานทำจิตให้สงบไม่ต้องใช่ไหมคุณบอกผัวหยุดก่อนหยุดมึงอย่าเพิ่งกวนตีนกูกูขอนั่งกรรมฐานแม่งเดี๋ยวนี้ก่อนทำจิตกูให้สงบก่อนนะเออมึงอย่าอย่าเพิ่งทำอะไรกูทำได้ไหมเล่า มันไม่ได้มันทำทันไหม ไม่ทันแล้วสติแตกแล้วถ้าเป็นอย่างนั้น พอมีปัญหาต้องรีบหาปัญญาทันที ใช้ปัญญา ใช้ความรู้ใช้ความรักใช้ปัญญาใช้สามตัวเนี้ยแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องในชีวิต ถ้าความรู้เก่าไม่มีก็หาความรู้ใหม่เอาหาความรู้ใหม่หาจากไหนก็ฟังคิดถาม จดจำ นั่นแหละความรู้ มาจากสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นนี่คือพูดแบบพระพระ พูดแบบพระพระด้วยสไลด์แผ่นนี้ว่า ถ้ามนุษย์เราต้องการที่จะรักษาการป่วยทางจิตสำนึกเพื่อนำไปสู่การหลุดพ้นวิมุตติแปลว่าหลุดพ้น หลุดพ้นไปจากทุกสิ่งที่รัดรึงจิตวิญญาณของเราเอาไว้ไม่สามารถทำให้เรานิพพานได้ หลุดพ้นไปจากเอกภพซึ่งเหนี่ยวรั้งจิตวิญญาณเราเอาไว้เพราะเรามีน้ำหนักมวลเยอะเกินเกินไป เราจะต้องใช้ ปัญญาวิมุตติและจิตวิมุตติเพราะมันต้องทำงานร่วมกัน ถ้าเป็นทางพระนั้นใช้แต่จิตวิมุตติเป็นตัวนำเข้าใจที่พูดไหม แล้วก็ที่เอามาสอนมนุษย์แทนที่จะใช้จิตวิมุตติที่ตัวเองปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าพยายามจะสอนชาวบ้านให้ใช้ปัญญาวิมุตติ แล้ว มันเป็นการสอนแค่ครึ่งเดียวแบ่งซีกอะแล้วถามว่าญาติธรรมจะกลับบ้านได้ไหม มันไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือที่มาว่าทำไมจิตจักรวาลจึงต้องสั่นสะเทือนขึ้นมาบนโลกใบนี้ เพื่อบอกมนุษย์ให้รู้ว่า เส้นทางสู่นิพพานนั้นมีสองเส้น ถ้าเส้นของชาวบ้านคือเป็นนักสู้เพื่อการรู้แจ้ง ภาษาฝรั่งเรียกว่า the Enlightenment Warrior แปลว่าผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการต่อสู้เพื่อการรู้แจ้ง กับสีแดงๆก็คือการเป็นนักรบแห่งแสงสว่างคือวิธีของนักบวช ที่เรียกว่า the Light Warrior ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณจะเลือกจริตจักร้านแบบผู้ชายมาแสดงบทบาทในชีวิตไหม ถึงแม้ว่าบางอย่างคุณก็เอาอย่างผู้ชายได้ถูกไหมแต่มันบางทีความเป็นผู้หญิงเนี่ยมันเหมาะสมกับบทบาทและลีลาของความเป็นหญิงมากกว่า ไม่ผิดกฎหมายที่จะเอาวิธีของผู้ชายมาใช้ในความเป็นหญิงของคุณถูกไหม แต่เหมาะไหม อ่า คุณจะไม่สำเร็จในการเป็นหญิงเลยถ้าคุณไม่เอาความเป็นหญิงมาใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณไปเอาผู้ชายมาห้าสิบคุณเอาความเป็นหญิงของคุณใส่ไว้ห้าสิบนี่มันเป็นผู้หญิงแล้วครับ เข้าใจครับว่าผู้หญิงไหมครับ พระบิดาให้เรียกอย่างนั้น มันเราจึงต้องรู้ ว่าเราเกิดมาเนี่ยเราพึงแสดงบทบาทใด เราพึงแสดงบทบาทใด ต่อไปนี้ ถ้าเราได้รู้ที่มาอย่างสไลด์ทั้งหมดที่กล่าวมาที่พระบิดาให้โอวาทมา เรารู้แล้วนะพวกเราไม่ใช่นักบวชถูกไหม เมื่อเราไม่ใช่นักบวช เราจะยึดแนวทางของการปฏิบัติซึ่งเป็นปฏิบัติการทางเทคนิคของนักรบแห่งแสงสว่างคือปฏิบัติที่จิตในการพยายามทำจิตให้วิมุตติด้วยการนั่งวิปัสสนากรรมฐานด้วยการเดินจงกรมด้วยอะไรต่างๆเนี่ยนะเราเอามาใช้เป็นหลักในการที่จะก้าวเดินไปขณะที่เราเป็นมนุษย์ฆราวาสคฤหัสถ์เนี่ยมันเหมาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ท่านคิดเองนะว่ามันไม่เหมาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราไม่ได้พูดว่าไม่ถูกต้องและไม่ดีใช่ไหม ย้ำนะครับว่าไม่ได้บอกว่าไม่ถูกต้องหรือไม่ดี ที่ปฏิบัติมาแล้วก็อย่าเสียดาย อย่าเสียใจเอาไว้ปฏิบัติเพื่อค้ำจุนสติเราเพื่อทำให้จิตเราได้สงบได้พักผ่อนในแต่ละวันที่คุณทำอยู่ก็ทำต่อไปแต่ให้ทำด้วยความไม่งม ไม่งมงาย ให้ทำด้วยจิตที่สว่างขึ้น ท่านรู้หรือไม่ว่าถ้าท่านสามารถทำให้ปัญญาวิมุตติคือใช้ปัญญานำจิตวิญญาณตัวให้หลุดพ้นได้จิตของท่านมันก็วิมุตติตามอยู่แล้ว นึกออกไหม จิตของท่านมันก็วิมุตติตามเพราะจิตกับปัญญามันต้องทำงานด้วยกันพระบิดาทรงกำหนดเอาไว้ให้แล้วแต่ทีนี้พระเนี่ยเขาจะทำแบบเราไม่ได้เขาใช้จิตวิมุตติเขาเลยต้องนั่งหลับตาใช้จินตนาการเอาใช่ไหมเพราะเขาลาออกซึ่งการเป็นฆราวาสแล้ว เขาเรียกว่าเป็นเพศบรรพชิตแล้ว เขาไม่มีใครจะมาทดสอบเขาเขาก็ต้องใช้จิตของเขาเองนั่งเล่นกับนิ้วมือตัวเองอะไรคล้ายๆอย่างเนี้ย เขาเรียกว่าเรียนรู้ด้วยตนเอง เหมือนที่พระองค์กล่าวไว้อะอัตตาหิอัตโนนาโถนะลาออกจากทางโลกแล้วต้องเหลือตัวคนเดียวก็ต้องพึ่งตัวเองอย่างเดียวแล้ววะ ใช่ไหม ฟังแล้วเงียบนี่หมายความว่ายังไง อย่าเสียดาย เดินให้ถูกทาง เขาเรียกว่าการเป็นนักสู้เพื่อการรู้แจ้งนั้นก็คือการเรียนรู้เอาจากชีวิตจริง โดยปฏิบัติจริงมาด้วยตัวเองให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร หรือเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงของคนอื่นที่เราแล เห็น เราก็สามารถเรียนรู้ได้ ว่าเขาเอาหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองแล้วถ้ากูเอาสี่ลบสองมาได้เท่ากับสองมันเป็นยังไงเออกูเอาสี่ลบสองมันเหลือสองไว้เฮ้ยแต่ไอคนข้างบ้านกูมันเอาหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่ากับสองเหมือนกันมันก็ทำให้เราฉลาดขึ้น อะไรพันเนี้ย ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมเส้นทางสู่นิพพานมีสองสายให้เลือกปลายทางไปจรดคือด่านนภาลัยที่เดียวกัน แต่ถามว่าถ้าเราเลือกจะเป็นคฤหัสถ์มีสามีมีภรรยาเป็นของตัวเอง มีเครื่องรัดรึงรัดรึงที่เรียกว่าอาสวะกิเลส เราก็ไปได้แต่ไปด้วยบทบาทของนักสู้เพื่อการรู้แจ้ง ถ้าเราต่อสู้มันต้องมีเป็นมีตายถ้าเราต่อสู้มันต้องมีแพ้มีชนะ แต่ถ้าเป็นนักรบมันมีอย่างเดียวคือแพ้และชนะถ้าเราฉลาดพอเราไม่ตายพอรู้ว่าจะสู้ไม่ได้เราก็ยกธงขาวยอม เราไม่ตาย แต่นอกนอกจากบ้าบิ่นสู้จนตัว ตายรู้ว่าแพ้ยังเสือกจะสู้อีกโง่ไหม โง่พอรู้ว่ากูแพ้เลิกเลิกเลิกกูแพ้แล้วกูยอมแพ้ยกธงขาวไอ้ฝ่ายชนะมันก็ไม่ฆ่าให้ตาย ที่ถูกฆ่าตายเพราะยอมไหม ไม่ยอม เพราะฉะนั้น ถ้าเราเป็นนักสู้เราจึงต้องแลกกับความเจ็บปวดบ้าง ถ้าเราเป็นนักสู้เราต้องแลกกับความเหนื่อยยากบ้าง แลกกับความรู้สึกจริงๆแลกจากอารมณ์จริงๆแลกจากการสัมผัสจริงๆแต่ถ้าเป็นนักรบแห่งแสงสว่างต้องอาศัยจินตนาการที่เป็นจริงคืออาศัยวิถีแห่งจิต เท่านั้น พระที่เป็นนักปฏิบัติจึงเก่งเรื่องพลังจิตใช่ไหมเล่า มีญาณทัศนะอะไรต่ออะไรเยอะแยะอย่างเราเป็นนักสู้เพื่อการรู้แจ้ง เราก็มีลางสังหรณ์ใช่ไหม เราก็มีนิมิตเป็นของตัวเองใช่ไหมเล่านั่นแสดงว่าจิตเราเริ่มวิมุตติแล้วปัญญาก็เลยวิมุตติเกิดตัว enlightenment คือตัวอย่างรู้เล็กๆแล้ว โอเค มันมนุษย์เราแต่ละคนไม่ได้เป็นพระแต่ก็มีลางสังหรณ์ยังมาร้องเป็นเพลงลูกทุ่งเลย ลางสังหรณ์นะไม่ใช่ลางหอน ไม่ใช่บอกกลางคืนก็ฝันกลางวันก็หอน <laughs> ยุ่งเลย ความหมายของนิพพาน จำกันได้ไหมความหมายของนิพพาน ถ้าเรารู้ว่าเส้นทางไปนิพพานมีสองเส้นตอนนี้เราเกิดมาเป็นมนุษย์สบายใจยังว่าไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายถึงแม้ไม่ได้บวชก็สามารถเข้าถึงนิพพานได้ ถูกไหม แล้วเราไม่ต้องถามว่านิพพานอยู่ที่ไหนนิพพานอยู่ที่ใจเอาไว้ก่อนละกัน แต่ถ้าพูดถึงถ้าเรารู้โลกุตตรธรรมของพระบิดานิพพานก็คือดินแดนที่อยู่นอกระบบเอกภพ หลุดออกไปให้ได้ เอกภพประกอบด้วยกาแล็กซี่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านกาแล็กซี่ประกอบด้วยระบบสุริยะจักรวาลหกระบบ แล้วก็มีเจ็ดกาแล็กซี่ เอ้ยหกกาแล็กซี่เจ็ดระบบพูดผิดนั่นอันนี้คือทบทวนเองนะฮะความหมายของนิพพาน เป็นหน้าที่ของมนุษย์โลกทุกคน ที่จะต้องช่วยเหลือแก่นแท้ของตนคือจิตวิญญาณ ให้สามารถย้อนคืนกลับสู่บ้านที่จากมาภายในวันเวลาก่อนสิ้นยุคให้จงได้ด้วยพลังอำนาจสูงสุดแห่งการเป็นมนุษย์ ไม่ใช่ไสยศาสตร์ ไม่ใช่ไสยเวท ไม่ใช่มนต์ดำ ไม่ใช่การเล่นแร่แปรธาตุไม่ใช่การเล่นกลหรือมายาใดๆและก็ไม่ใช่ให้ใครโอบอุ้มเราไปใช่ไม่ใช่ นี่แหละ นี่คือความหมายของคำว่านิพพานที่มนุษย์อย่างเราเราท่านๆที่ต้องการจะเดินบนเส้นทางสายปัญญาวิมุตติ จะต้องรู้ ว่ามันเป็นหน้าที่ครับถามว่าถ้าเป็นหน้าที่เราจะบกพร่องต่อหน้าที่ได้ไหม เราจะไม่ทำหน้าที่ได้ไหมไม่ได้มันเป็นหน้าที่ แล้วหน้าที่นั้นคืออะไรช่วยเหลือแก่นแท้ของตน ใช้จิตหยาบของเราเนี่ยช่วยเหลือแก่นแท้คือจิตวิญญาณของเราให้สามารถกลับบ้านที่จากมาคือแดนสุญญตา ภายในวันเวลาก่อนสิ้นยุคคือ หกหมื่น ปีต้องกลับให้ได้แต่นี่มันเลยยังอ่ะ หกหมื่นแปดร้อย ปีเลยแล้วพระบิดาทรงเมตตาให้เลื่อนออกมาเพราะรักลูกใช่ไหม เราเกิดกันจนเพลิน อยู่กันจนเพลินทุกข์กันจนเพลินหนุกหนานกันจนเพลินสารพัดเพลิน เลยลืมกลับบ้านเลย บางคนไม่ลืมกลับบ้านอย่างเดียวมันคิดว่ามันไม่เห็นจำเป็นต้องกลับเนี่ยบ้านกูคือโลกตายแล้วจบที่อย่างที่พูดเนี่ย มันคิดของมันอย่างนั้นนะแล้วเวลาจะกลับเนี่ยต้องกลับด้วยพลังอำนาจสูงสุดแห่งการเป็นมนุษย์ของตัวเอง อำนาจสูงสุดแห่งการเป็นมนุษย์มีสามอย่างหนึ่งความรู้ สองความรักสามความคิดหรือ